ผู้จัดการธกสแจ้งความคืบหน้า เตรียมพร้อมแล้วสำหรับการโอนเงินเยียวยาสำหรับเกษตรกร เริ่ม สิบห้า พฤษภาคมนี้ และที่สำคัญไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บัญชีของธนาคารธกสก็สามารถรับเงินได้ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาอัปเดตข่าวเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ มีข่าวล่าสุดจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเห็นชอบให้ดำเนินการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐ รายละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็กรกฎาคม หกสาม จำนวน สิบ ล้านรายค่ะ วงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.ก็จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากของธกส.แล้ว สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิม โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ค่ะ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของธกส.โดยตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปค่ะ จึงจะสามารถใส่ข้อมูลเลขที่บัญชีของธนาคารอื่นได้นะคะ โดยหลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันค่ะ โดยเมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง ก็จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไปค่ะโดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย เริ่มทยอยโอนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปค่ะ โครงการดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นที่จะต้องมีบัญชีเงินฝากของธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วย นี่ก็คือข้อมูลจากนายอภิรมย์ผู้จัดการธนาคารธกส.นะคะ ที่มีคำถามมาก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่หลายคนรวมทางแอดมินเองก็คิดว่าจะใช้เพียงธนาคารของธกส บัญชีธกสอย่างเดียวนะคะ ที่จะรับเงินได้ แต่วันนี้ผู้จัดการธกสก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าบัญชีของธนาคารอื่นก็สามารถใช้รับเงินได้ค่ะ โดยท่านจะต้องไปกรอกข้อมูลในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปนะคะ ทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ค่ะ เว็บไซต์ชื่อนี้นะคะ จำชื่อให้ดี ซึ่งจะเปิดในวันที่ เจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ก่อนวันที่ เจ็ด ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ แอดมินลองเข้าไปแล้ว เป็นหน้าเว็บอะไรไม่ทราบนะคะ ส่วนการเริ่มโอนเงิน ใครที่มีสิทธิ์รับโอนเงินนะคะ ผ่านการคัดกรองจากกระทรวงการคลังแล้ว ธกส.ก็จะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ วันละ หนึ่ง ล้านคน ซึ่งก็แปลว่าไม่ได้พร้อมกันทุกคนนะคะ อาจจะได้วันต่อๆไปก็ได้นะคะ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าในพื้นที่ของท่านเงินจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรอีก ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ